สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด Breaking News ออกหมายจับ ฟ้าพรหมศร แนวร่วมมธ.ชี้ ประหลาด ประทุษร้าย เพราะสาดสี นางสาวปนัสยาสิทธิจิรวัฒนกุล หรือรุ้ง แกนนำราษฎร ได้โพสต์หมายจับพร้อมกับข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก เปิดเผยว่า นายพรหมศร วีระธรรมจารี หรือฟ้า แกนนำกลุ่มราษฎรมูเตลู ฟ้าพรหมศรถูกออกหมายจับแล้ว ด้านนายพริชชิวารักษ์หรือเพนกวิน แกนนำราษฎร ก็ได้โพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก เพนกวินพริชชิวารักษ์ ความว่าพี่ฟ้าพรหมศรถูกออกหมายจับจากกรณีกิจกรรม วาดสีเซฟพี่ไผ่ และทีมทะลุฟ้าที่หน้าตชด.วันก่อน ได้รับแจ้งมาว่าผมก็โดนหมายเหมือนกัน แต่ยังหาตัวเอกสารไม่เจอผมอยากรู้เหลือเกินว่าการสาดสีแดงเนี่ย มันเป็นการประทุษร้าย สร้างความวุ่นวายในบ้านเมืองได้อย่างไร ขณะที่แนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุม United Front of ธรรมศาสตร์ and Demonstration โพสต์ข้อความว่า ฟ้าพรหมศรถูกออกหมายจับ จากกรณีกิจกรรมวาดสีเซฟทีมทะลุฟ้าที่หน้าตชด.ภาคหนึ่งเมื่อวันก่อน คาดว่าอาจจะมีอีกหลายคนที่ถูกออกหมายจับประเทศนี้ช่างประหลาด ที่การสาดสีก็นับเป็นการประทุษร้าย สร้างความวุ่นวายในบ้านเมืองได้ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าสำหรับหมายจับดังกล่าว ออกโดยศาลจังหวัดธัญบุรี ลงวันที่ สาม สิงหาคม ระบุความอาญา หมายถึงผู้กำกับการสถานี สถานีตำรวจภูธรคลองห้า ความว่าด้วยนายพรหมศรวีระธรรมจารี ซึ่งต้องหาว่ากระทำความผิด ฐานมั่วสุมกันตั้งแต่ สิบ คนขึ้นไป ใช้กำลังประทุษร้าย ขู่เข็น ว่าจะใช้กำลังประทุษร้าย หรือการกระทำอย่างใดอย่างหนึ่ง ให้เกิดความวุ่นวายขึ้นในบ้านเมือง โดยผู้กระทำความผิดเป็นหัวหน้า หรือเป็นผู้มีหน้าที่สั่งการในการกระทำความผิดนั้น ร่วมกันจัดกิจกรรมที่มีความเสี่ยงต่อการแพร่โรค ในพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด ที่มีการรวมกลุ่มกันของบุคคล จำนวนรวมกันมากกว่า ห้า คน ร่วมกันจัดการให้มีการชุมนุมหรือกิจกรรม ที่มีความเสี่ยงต่อการแพร่โรคในพื้นที่ประกาศ หรือคำสั่งกำหนดการพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดโดยไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าพนักงาน ร่วมกันกระทำการ หรือดำเนินการใดๆ ซึ่งอาจจะก่อสภาวะไม่ถูกสุขลักษณะ ซึ่งอาจจะเป็นเหตุให้โรคติดต่ออันตราย หรือโรคแพร่ระบาดออกไป ร่วมกันจัดกิจกรรมที่มีความเสี่ยงต่อการแพร่โรค ในพื้นที่ควบคุมสูงสุด และเข้มงวด ที่มีการรวมกลุ่มกันของบุคคลมากกว่า ห้า คน อันเป็นการฝ่าฝืนคำสั่งจังหวัดปทุมธานี เรื่องกำหนดการมาตรการป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า ลงวันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบสี่ ข้อ แปด และร่วมกันทำการโฆษณาโดยใช้เครื่องขยายเสียงด้วยกำลังไฟฟ้าโดยไม่ได้รับอนุญาตกรณีมีหลักฐานตามสมควรว่า นายพรหมศรวีระธรรมจารี หนึ่ง ได้ทำหรือน่าจะได้กระทำความผิดอาญา ซึ่งมีอัตราโทษจำคุกอย่างสูงเกิน สาม ปี เพราะฉะนั้นให้ท่านจับตัวนายพรหมศรวีระธรรมจารี ขอขอบคุณข้อมูลจากมติชน อย่าลืมกด subscribe และมีความเห็นอย่างไร คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ